สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครั้งนี้เป็นการสร้างงานครั้งที่ 2 ครับ เราจะพูดถึงการลบจุดด่างดำหรือรอยสิว โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Spot Healing Brush Tool รวมถึงการลบรอยเหี่ยวย่นด้วยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นักเรียนจะต้องมีภาพเพื่อสร้างงานนะครับผม ครูได้ฝากภาพไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้นักเรียนนำภาพเข้าเครื่องก่อนนะครับ และเราไปเรียนรู้กันเลยครับ การลบจุดด่างดำหรือรอยสิว โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Spot Healing Brush Tool นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการเปิดภาพขึ้นมาครับ การเปิดภาพนะครับ กด Ctrl O ไว้ครับผม เลือกภาพผู้หญิงคนนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ครูกด Ctrl ในแป้นพิมพ์ครับ และ O ครับ เลือกภาพขึ้นมาครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ภาพต้นฉบับที่เราจะทำการลบสิวแล้วนะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่าครูเคยบอกไว้ว่านักเรียนห้ามทำงานบน background ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำการ Copy Background ครับ ขั้นตอนของการ Copy Background ครับ ให้นักเรียนกด Ctrl และ J Japan ครับ เพื่อเป็นการ Copy Layer ครับ ครูกด Ctrl นะครับ และ J ครับ Layer ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนปิดตาที่ Background ครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการลบสิวครับ ด้วยเครื่องมือตัวนี้ครับ Spot Healing Brush Tool นักเรียนสามารถกด J ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะครับผม เมื่อนักเรียนกดเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนปรับขนาดตามต้องการนะครับ ปรับ Hardness ได้ครับ ความหนา และให้นักเรียนไปแต้มจุดสิวที่เราเห็นนะครับ โอเคไหมครับ ไปพร้อมกันครับ ครูเลือกเครื่องมือนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ เครื่องมือที่เรียกว่า Spot Healing Brush Tool หรือกด J ก็ได้ครับ เราสามารถซูมได้ครับ กด Ctrl บวกเพื่อเป็นการซูมนะครับ Ctrl ลบครับ เพื่อเป็นการย่อขนาดนั่นเอง ถ้าสมมุติว่ามันใหญ่เกินไปปรับขนาดได้ครับ ปรับได้หมดเลยเห็นไหมครับ พยายามจิ้มนะครับ อย่าพยายามลากนะครับ เพราะถ้านักเรียนลากมันจะเป็นปื้นนะครับ มันจะไม่เนียน จิ้มเลยครับ จิ้มตามจุดที่เราเห็นว่าเป็นสิว เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ สมมุติว่าถ้าหากว่านักเรียนทำงานผิดพลาดนะครับ ต้องการย้อนกลับครับ Ctrl Z ครับ ถ้าหากว่านักเรียนต้องการมากกว่า 1 step Ctrl Alternate Alt และ Z ครับ เรียบร้อยครับ โอเคไหมครับ ดูผลงานของเรานะครับ นักเรียนเทียบเลยเห็นไหมครับ นี่ชัดเจนเลยเราลบสิวนะครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือผลงานที่เราสร้างขึ้นมาครับ การลบสิวไม่ยากเลยเห็นไหมครับ ต่อไปครับ ถ้าหากว่าสิวของเราเนี่ยมีรอยสิวอีก และก็มีรอยแดงด้วย จะทำยังไงดี ลองดูจากภาพต้นฉบับนะครับ Ctrl O แล้วเลือกภาพผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเลยครับ เราสามารถปิดภาพได้เลยนะครับ ไม่ต้องเซฟนะครับ Ctrl O ครับ เลือกผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเลย เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมครับ Ctrl J เพื่อสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา เป็นการรักษาภาพต้นฉบับนั่นเองครับ Ctrl J ครับ เรียบร้อยครับ อย่าลืมสังเกตการทำงานของ layer นะครับ ถ้าหากว่านักเรียนทำงาน layer ไหน ให้แถบสีเทาขึ้นที่ layer นั้นนะครับครูปิด background นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเหมือนเดิมครับ ไปที่ Spot Healing Brush Tool ครับ ปรับขนาดไซส์ ปรับ Hardness ได้หมดเลย และจากนั้นนักเรียนก็ลบสิวครับ ตามลักษณะของภาพแบบนี้นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ สมมุติว่าครูโอเคและประมาณนี้ ถึงแม้ว่ารอยสิวมันจะหายเห็นไหมครับ แต่ว่ารอยแดงมันหายไหมครับ ไม่หาย ทำยังไงดีให้รอยแดงหายครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้นักเรียนไปที่แถบด้านล่างของ layer นะครับผมมันจะมีเครื่องหมายทั้งหมด 7 ตัว ให้นักเรียนเลือกอันที่ 4 ครับ และคลิกตรงนี้ลงมาครับ เลือก Hue Saturation นะครับ โอเคไหมครับ เมื่อคลิกตรงนี้ครับ จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มา ให้นักเรียนคลิกที่รูปมือตรงนี้ครับ เห็นนิ้วไหมครับ ดูคำว่า Master ด้วยเห็นไหมครับ พอเป็นรูปนิ้วมือนะครับ มันจะพอเข้าไปในภาพนะครับ มันจะเป็นเหมือนหลอดสี นั่นคือการดูดสีครับ ให้นักเรียนจิ้มไปที่สีแดงที่เราต้องการนะครับ จากคำว่า Master ตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น Red ทันที เมื่อนักเรียนเปลี่ยนเป็น Red นะครับ ให้นักเรียนปรับสีค่าของสีแดงลงมานะครับ ปรับตัวนี้ได้นิดหน่อยนะครับ ปรับค่าของสีแดงลงมา ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรนักเรียนเห็นปากไหมครับ ปากของผู้ชายคนนี้เป็นสีแดง ถ้านักเรียนปากปรับเยอะ สีของปากก็จะซีดตามไปด้วยครับ โอเคไหมครับ ไปทำงานพร้อมกันเลยนะครับ คุณเลือกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จุดเลื่อนมาปุ๊บ Hue Saturation ครับ หน้าต่างขึ้นมาแล้วครับ กดที่นิ้ว ไปที่จุดสีแดงเห็นหลอดไหมครับ เราจะทำการดูดสีนะครับ ดูคำว่า master ก่อน master ปุ๊บครูดูดแล้วนะ เรียบร้อยครับ เป็นสีแดง เห็นไหมครับ จากนั้นปรับเลยครับ ปรับได้หมดเลย ลองปรับเยอะ โอ้ ปากซีด ไม่โอเคครับ ปรับแค่ประมาณที่เราโอเค เห็นไหมครับ ปรับตัวนี้ขึ้นได้นิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการเบลอภาพนะครับ เพื่อให้เกิดความเนียนมากยิ่งขึ้น ให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับ เรียกว่า layer mask มันเป็นจุดสีขาว แถบสีขาว เห็นไหมครับ เราจะทำการเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำครับ ให้นักเรียนคลิกที่ image adjustment และเลือก invert หรือ Ctrl บวก I ก็ได้ครับ โอเคไหมครับ จากสีขาวตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ครับ ไปทำพร้อมกันเลยครับ ครูเลือกที่ image adjustment เห็นไหมครับ invert หรือกด Ctrl I ตรงนี้ก็ได้ครับ ได้หมดเลยครับ จากสีขาวจะเปลี่ยนเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วครับ โอเคไหมครับ ต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราจะทำการ copy layer นะครับ ให้นักเรียนคลิกที่ layer ตัวนี้ครับ แถบ 7 ตัวด้านล่าง คลิกตัวที่ 6 ครับ และ layer ของเราจะขึ้นมาครับ โอเคไหมครับ ครูคลิกนะครับ ดูที่แถบ layer ครับ เรียบร้อยครับ ได้ layer ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้นักเรียนเลือกที่คำว่า brush นะครับ แล้วกด alternate ค้างไว้ เมาส์จะเปลี่ยนเป็นหลอดสี หลอดสีเราจะดูดสีครับ โอเคไหมครับ จากนั้นให้นักเรียนนะครับ ไปดูดสีตรงที่เป็นเนียนๆนะครับ นักเรียนอยากหน้าให้หน้าผู้ชายคนนี้เป็นสีแบบไหน ไปดูดตรงนั้น พอดูดเสร็จปุ๊บ ให้นักเรียนลดค่า opacity ครับ opacity คือความหนา ความหนาของสี นักเรียนนึกถึงการแต่งหน้าครับ เวลาผู้หญิงแต่งหน้า ผู้หญิงจะต้องเลือกรองพื้นใช่ไหมครับ opacity ตัวนี้เหมือนลักษณะของรองพื้นครับ นั่นคือถ้าหากว่า opacity เยอะ ความหนามันจะหนาเหมือนการเลือกรองพื้นผิดสี โอเคไหมครับ ถ้านักเรียนปรับ opacity แล้ว รบกวนปรับค่า flow ความลื่นไหลด้วย จากนั้นให้นักเรียนทำการ brush ให้ทั่วหน้า โอเคไหมครับ มาทำพร้อมกันนะครับ ครูเลือกตัวนี้ครับ Brush เลือกแปรง โอเคไหมครับ เลือก brush มาแล้วนะครับ กด B ก็ได้ครับ จากนั้น ให้นักเรียนกด Alternate ALT ค้างไว้ครับ ครูอยากให้หน้าผู้ชายคนนี้มีสีแบบนี้ ครูดูดสีครับ ชึบ เรียบร้อย โอเคไหมครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการ ปรับ opacity ครับ ตอนนี้ครูปรับไว้ที่ 28 เห็นไหมครับ 43 นักเรียนปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ว่าต้องการความหนาสมมุติครูปรับ 100 ให้ดูก่อน ครูลาก ปึ๊บ มันหนา มันแปลกเห็นไหมครับ มันหนาโทษทีครับ ครูปรับความ flow เนี่ย มันไม่โอเคไหมครับ เลือกรองพื้นผิดสีได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำการปรับค่า opacity และค่า flow ก่อนนะครับ โอเคไหมครับ ตัวนี้ครับ ครูปรับสัก 20 กว่าๆค่า flow ก็ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ โอเคไหมครับ และจากนั้นทำการ brush ไปให้ทั่วหน้าครับ อยากได้สีแบบไหนอย่าลืมครับ กด alternate ค้างไว้เลือกสีครับ แล้ว brush ให้ทั่วหน้าครับ นักเรียนลองดูความเนียนเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่า มันแบบไม่เห็นมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ให้นักเรียนกดที่ opacity ได้อีกครั้งนึงครับ เลือกเลย โอเคไหมครับ ลากไปเรื่อยๆครับ มันจะเกิดความเนียนมากยิ่งขึ้นครับ โอเคไหม ปรับขนาดได้นะครับ ปรับภาพความโฟลว์ได้หมดเลย ถ้าดูว่าไม่เห็นมีความแตกต่างนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ เริ่มเนียนแล้วเห็นไหมครับ ลบได้ทุกจุดเลยนะครับ จุดไหนที่แบบว่ามันแดงๆเยอะๆนักเรียนก็เน้นนิดนึงนะครับ ลบคอก็ยังได้เลยครับ เห็นไหมครับ โอเคไหมครับ ไม่ใช่ปรับแต่หน้านะครับ หน้าขาวคอดำก็ไม่ได้นะ โอเคไหม เห็นไหมครับ มันเนียนมากยิ่งขึ้นแล้ว สมมุติว่าครูโอเคแล้วครับ โอ้ ผู้ชายคนนี้จากหน้าสิวกลายเป็นหน้าเนียนแล้วนะครับ โอเคไหมครับ มาดูขั้นตอนต่อไปครับ ให้นักเรียนไปที่ฟิลเตอร์ครับ เลือก Blur Lens Blur ครับ จากนั้นกำหนดค่า radiance ครับ ปรับไปที่ 50 นะครับ แล้วก็ blur ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะดูเบลอมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะเนียนกว่าเดิมนะครับ โอเคไหมครับ ครูไปที่ตรงนี้นะครับ filter ครูไปที่ blur ครับ ไปที่ lens blur ปรับ radiance ตรงนี้ให้เป็น 50 เห็นไหมครับ กดโอเคครับ blur อีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เอาแล้วครับ เนียนขึ้นแล้ว ปรับค่าความ flow ความ opacity ได้หมดเลย เอาให้มันเนียนที่สุดนะครับ โอเคไหมครับ ไม่ยากเลยเห็นไหมครับ หน้าเริ่มเนียนมากยิ่งขึ้น บัดคอก็ได้ครับ ได้หมดเลย โอเคครับ ครูพอใจแล้วครับ ตอนนี้ผู้ชายคนนี้เริ่มเนียนมากยิ่งขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อมันเนียนแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะดูเบลอๆ ดูหลอกๆ ใช่ไหมครับ เราจะปรับภาพความคมครับ ให้นักเรียนเลือกที่ฟิลเตอร์ครับ เลือกที่ Sharpen เลือกที่ Unsharp Mask ครับ จากนั้นปรับขนาดให้ประมาณสัก 300 ครับ เพิ่มความเข้มให้ประมาณสัก 300 แล้วก็ blur ให้ทั่วหน้าครับ มันจะเกิดความคมมากยิ่งขึ้น และนี่คือผลงานที่สมบูรณ์แบบนะครับ โอเคไหมครับ ตอนนี้ครับเรามาทำการเพิ่ม Sharpen ครับความคม ครูปรับไปสัก 300 นะครับ blur อีกหนึ่งครั้งครับ จากความเบลอนะครับ มันจะเริ่มคมมากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนอยากให้ตรงไหนคมๆ นักเรียนก็ปัดไปเลยครับ ถ้าเราเบลออย่างเดียวแล้วเราไม่ sharpen นะครับ ภาพมันจะดูลอยๆนะครับ ตอนนี้ปรับความคมหน่อยครับ ได้หมดเลยครับ ตรงหู ตรงอะไรได้หมดเลยครับ ตรงปากได้หมดเลยครับ ตรงไหนที่เราอยากให้มันคมมากยิ่งขึ้น ปรับได้หมดเลยครับ การปรับ sharpen คือการแก้ความเบลอที่มันมีเยอะเกินนั่นเอง โอเคไหมครับ เรียบร้อยครับ นี่คือผลงานของเรานะครับ โอเคไหมครับผม ถ้าสมมุติว่านักเรียนจะทำการรวม layer ตรงนี้ทำได้ครับ ให้นักเรียนคลิกที่ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นว่า create a new group เห็นไหมครับ ได้กรุ๊ปแล้วครับ ลากใส่เข้าไปเลยครับ ลากใส่เข้าไปเลยครับ และลากใส่เข้าไปเลยครับ นักเรียนเปิดตาตรงนี้นะครับ นี่ครับต้นฉบับ นี่ความเนียน ต้นฉบับเนียน ต้นฉบับเนียน เห็นไหมครับผม เอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าเราเรียนเพิ่มไปเยอะๆ นักเรียนจะปรับภาพความคมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคไหมครับ ปิดภาพไปเลยครับ ไม่ต้องทำการเซฟครับ และภาพงานชิ้นสุดท้ายครับ การลบรอยเหี่ยวย่นนะครับ ให้นักเรียนเปิด Ctrl O รูปผู้ชายคนนี้ขึ้นมาครับ Iron Man นะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นครับ Copy Background ก่อนครับ เพื่อเป็นการป้องกันภาพนะครับ Ctrl J ครับ ปิดตาไปเลย ปรับขนาดครับนักเรียน Ctrl บวกครับ นักเรียนเห็นรอยเหี่ยวย่นไหมครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ รอยเหี่ยวย่นเยอะมากเลย เราต้องการลบรอยเหี่ยวย่นตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนมาที่ตรงนี้ครับ คลิกขวาครับที่ Spot Healing Brush Tool เลือกที่ Patch Tool ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นเหมือนรอยปะ อันนี้ไม่ยากครับ เลือกตรงนี้ครับ จากนั้นให้นักเรียนคุมรอยเหี่ยวย่นที่เราต้องการลบ ฟังนะครับ คุมรอยเหี่ยวย่นที่เราต้องการลบ จากนั้นนักเรียนก็ลากไปจุดที่เรียบ ลากตรงนี้ไปจุดที่เรียบ แต่อย่าลืมว่าพยายามเลือกสีให้มันเหมือนกันด้วย โอเคไหมครับ ลากไปเลยครับ และก็จะได้ผลงานที่สมบูรณ์ ไปดูครูสาธิตนะครับ ตรงนี้ครูคลิกขวาครับ เลือกที่ Patch to ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้เป็นรอยเหี่ยวย่นใช่ไหมครับ นี่ครูลากคุมเลย จากนั้นคลิกตรงนี้ครับ ลากไปแทนที่ชุบได้แล้วครับ อ้าวรอยเหี่ยวย่นหายได้ไหมครับ ลองดูรอยที่2ครับ พยายามเลือกสีพื้นผิวให้มันเนียนๆนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้สีเหมือนตรงไหน ตรงนี้ โอเคเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตีนกาก็ได้ครับ ได้หมดเลย พยายามเลือกสีให้มันเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ครับ เห็นชัดมากเลย เห็นไหมครับ พยายามเลือกสีให้เหมือนกันนะครับ มันจะได้ดูเนียนๆ เห็นไหมครับ ได้หมดเลยนะครับ ลองแก้มครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สีเหมือนตรงนี้ เรียบร้อยครับ เนียนแล้ว ลองแก้ฝั่งนี้ครับ สีเหมือนตรงนี้ เรียบร้อยครับ ได้หมดเลยเห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ตรงนี้นะครับ สีเหมือนตรงไหน เหมือนตรงนี้ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ยังไม่เนียนได้หมดเลยนะครับ ปรับได้หมดเลย ตามความต้องการนะครับ ลองคิ้วได้ครับ ปรับขึ้นเลยครับ ชึบ โอเคไหมครับ ร่องรอยที่มันมีมันก็จะหายไปหมดแล้ว นี่คือการลบ รอยเหี่ยวย่นแบบง่ายนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผลงานทั้งหมด 3 ชิ้นที่นักเรียนจะต้องทำในคาบนี้นะครับ ให้นักเรียนฝึกฝนนะครับ แล้วคาบหน้าเราจะทำการทดสอบกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ